ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ท่านแรก นางสุชาวดี สุทธิวานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนจารุสรบำรุง ท่านที่สอง นางกาญจนรัตน์ วงศ์สมาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านที่สาม นางกำไล ปานม่วง ครูชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนตัวผู้รับประเมิน ประวัติส่วนตัวผู้รับประเมิน ข้าพเจ้า นายณัฐพงษ์ แก้วแสน เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนจารุสรบำรุง ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านยางช้า ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอำนาจเจริญ และระดับอุดมศึกษาที่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ภาระงานสอน สอนในรายวิชาสังคมและประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง จำนวน แปด ชั่วโมง สอนในรายวิชาสังคม ประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การงาน สุขศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สิบเอ็ด ชั่วโมง รวมทั้งหมด สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง ผู้ช่วยหัวหน้างานบริหารทั่วไป ครูเวรรับนักเรียนประจำวันอังคาร ครูลูกเสือสำรองช่วงชั้นที่หนึ่ง หัวหน้างานสภานักเรียน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตน สร้างวินัยให้กับตนเอง ปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัด จัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ มาปฏิบัติหน้าที่ตามเวลาราชการที่กำหนด หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามหลักพุทธศาสนา เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของศาสนา เห็นความสำคัญของกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้คำปรึกษา คำแนะนำ ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสอดแทรกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และในใบงานของนักเรียน พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า และจัดทำ จัดหาสื่อ จัดกิจกรรม โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน พร้อมเรียนรู้ พัฒนา ปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่อง ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัด เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี โดยได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน ใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้เรียนมีความสุข อีกทั้งส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดที่มีทักษะชีวิต และการทำงานที่มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักการทำงานเป็นทีม และการพัฒนาศักยภาพ โดยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจในคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย และช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายโดยความตั้งใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม และดูแลรับผิดชอบงานเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้อย่างเหมาะสม อีกทั้งยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงาน เช่น การนำเสนองานด้วย PowerPoint หรือ Canva การใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น Gamification Hybrid Learning เป็นต้น ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ